แต่ถ้าใครที่มีผื่นแดงขึ้นมาด้วย อันนั้นคือแพ้ควรหยุดใช้ค่ะ มอยของศรีจันทร์ตัวนี้เขาไม่มีพาราเบน แอลกอฮอล์ mineral oil สารแต่งสีและน้ำหอม สามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยค่ะ อยากให้ผิวชุ่มชื้นใช้แค่เจลอะโลเวล่าเพียงพอไหม เจลอะโลเวล่าก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ดีเหมือนกัน แต่ไม่ได้ช่วยล็อกความชุ่มชื้นให้ผิว ซึ่งต่างจากมอยเจอไรเซอร์ที่นอกจากจะให้ความชุ่มชื้นแล้ว ยังเป็นเกราะป้องกันไม่ให้ผิวสูญเสียน้ำ จึงช่วยให้ผิวมีความชุ่มชื้นได้นานขึ้น อย่างศรีจันทร์ตัวนี้ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้ผิวได้นานถึง 72 ชั่วโมง จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมทุกวันนี้คนถึงหันมาใช้มอยเจอไรเซอร์กันมากขึ้น เปิดร้านจะเที่ยงอยู่แล้ว ไม่มีลูกค้าสักคนเลย หิวข้าว
น้องคะ หยิบต่างหูให้พี่หน่อยค่ะ คู่หนึ่ง พอดีว่ารองเท้าพี่เปื้อน พี่รีบ
ค่ะ
น้องคะ ดูลิปให้พี่หน่อย
ลิปอยู่ตรงนั้นละค่ะ เลือกดูเลยค่ะ
พี่เลือกไม่เป็น เลือกให้หน่อย อยากได้สีกลีบบัว
ค่ะ ลูกค้าหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
พี่คะ อยากได้ครีมวิตซีซองหนึ่ง
อ๋อ หยิบได้เลยค่ะ
หยิบให้หน่อย
ซองหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ 59 บาท
ไฮยาด้วยค่ะ ซองหนึ่ง
แม่ค้า
มีอะไรคะ
ขายอะไรให้ลูกฉันเนี่ย
ก็บิ๊กอายไงคะ
รู้แล้วว่าบิ๊กอาย แต่ดูตาลูกฉันสิ
หนูไปทำอะไรมา
ยังจะมาถามได้ ก็ใส่บิ๊กอายร้านเจ๊นี่แหละ
แม่ แม่กลับเถอะ
ไม่กลับ ยังไงวันนี้ร้านก็ต้องรับผิดชอบ
ปกติบิ๊กอายร้านเราอะใครใส่ก็ไม่เคยมีปัญหานะ แล้วหนูใส่ยังไงเล่าให้เจ๊ฟังซิ
หนูใส่นอนค่ะ
บิ๊กอายใส่นอนไม่ได้นะคะ
ทำไมจะใส่ไม่ได้ ซื้อมาแล้วก็ต้องใส่ให้คุ้มสิเจ๊
โอ้ยคุณแม่ บิ๊กอายใส่นอนไม่ได้ ก่อนนอนน่ะก็จะต้องถอดออก ล้างมือให้สะอาด แล้วก็แช่ในน้ำยาโดยเฉพาะ บิ๊กอายนี้นะเป็นชนิดรายเดือน หนูต้องนับตั้งแต่วันที่เปิดไปอีก 30 วัน
มะเหมี่ยว กลับ
พี่พีค ดูผมหนูสิ ทั้งหนาและฟู ช่วยแนะนำเครื่องหนีบให้หนูหน่อยสิ หนีบเท่าไหร่ก็หนีบไม่ลงอ่ะ
ได้สิพี่หมวย เดี๋ยวพี่จัดให้ เอาตัวนี้ไปใช้พี่หมวย
หนีบลงแน่นะพี่
เครื่องหนีบซุปเปอร์วีขนาดไซส์ L รุ่นงานใช้เอง รุ่นนี้จะมีซี่ฟัน และปรับระดับความร้อนได้ถึง 4 ระดับ ส่วนสายจะมีความยาวอยู่ที่ 2 เมตร เหมาะสำหรับสาวผมยาวและหนา สาวๆที่มีปัญหาหนีบผมแล้วไม่ลง ฟูอยู่ตลอดเวลา การใช้ความร้อนให้เหมาะกับเส้นผมก็สำคัญนะคะ คนที่มีผมเส้นใหญ่และหนา ควรใช้ระดับความร้อนอยู่ที่ 180 ถึง 220 องศานะคะ จะทำให้ผมเราหนีบตรงและอยู่ทรงได้ตลอดทั้งวัน ตัวนี้แผ่นหนีบเคลือบด้วยเซรามิก จะทำให้ผมเราหนีบตรงและเงา เห็นได้ชัดกับข้างที่ยังไม่ได้หนีบ จะมีความแห้งและฟู สนใจเครื่องหนีบซุปเปอร์วีรุ่นนี้ จิ้มที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะคะ
วันนี้อันชีจะพามา recap งาน TikTok Shop Creator Lounge 2025 ไปดูกันเลย งานก็จะจัดที่พาร์คสีลมชั้น 8 เป็นออฟฟิศของ TikTok พอเรามาถึงก็จะมีพี่เขาพาขึ้นไปข้างบนเลย นี่ถึงแล้ว ก่อนเข้างานก็มีป้ายให้ถ่ายรูป feel เหมือนตรงนี้คือจุดเช็คอินที่ทุกคนต้องถ่าย และเขาก็มีอาหารว่างให้ด้วย แล้วแต่ละคนก็จะได้สติกเกอร์แปะเสื้อ มาเขียนชื่อช่อง จะได้รู้ว่าใครมาจากช่องไหนบ้าง แขกรับเชิญในวันนี้คือคุณเบล มาให้ความรู้และเทคนิคที่จะช่วยให้เราทำคลิปปักตะกร้าได้แบบไวรัลและมีคุณภาพ และได้รู้เทรนด์ที่จะมาในปีนี้ เดี๋ยวอัญชีพาไปดูบรรยากาศภายในงานกัน เย้ ตอนนี้เราเลิกงานแล้วเรียบร้อย แต่ทุกคนดูสิ เราได้ของแถมจาก TikTok มาเป็นตะกร้าเลย คือ I love TikTok มาก recap วันนี้คือสนุกมากและได้ความรู้ไปอีก พี่ๆในงานทุกคนก็น่ารักกันมาก รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รับเชิญจาก TikTok ฝากช่องอันนาช็อปไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
วันนี้จะมาแนะนำ primer อีกหนึ่งตัวของมินเล่ เป็น primer ที่ทาแล้วผิวดูฉ่ำแบบสาวเกาหลีมาก มีส่วนผสมของไข่มุกช่วยให้ผิวดูฉ่ำวาว มีออร่ากระจ่างใส ช่วยเบลอรูขุมขนให้ผิวเรียบเนียน ทุกคนเห็นไหมข้างที่ทาผิวดูใสดูฉ่ำขึ้นมาก แต่ถ้าใครที่มีริ้วรอยจุดด่างดำเหมือนเราแนะนำให้ใช้คู่กับ BB ครีมของเขาเลย เป็น BB ที่ปกปิดได้เนียนกริบ เนื้อบางเบาไม่เป็นคราบ แถมยังกันน้ำกันเหงื่ออีกด้วย ใช้ 2 ตัวนี้คู่กันปกปิดรอยสิวจุดด่างดำได้ดี และผิวใสฉ่ำวาวมีออร่ามาก เนื้อของเขาเกลี่ยง่ายกลืนเข้ากับผิวได้ดี ไม่ต้องกลัวเป็นคราบเลยค่ะ ข้างที่ทากับข้างที่ไม่ทามันชัดขนาดนี้ต้องเอาไปใช้แล้วจ้า กดสั่งที่ตะกร้าสีส้มด้านล่างเลยค่ะ
พี่คะ หนูเอาเหรียญมาแลกค่ะ
อ๋อ ได้เลย เท่าไหร่จ๊ะเนี่ย
1,000 ค่ะ พี่ไม่ต้องนับนะคะ หนูนับมาแล้ว
เดี๋ยวพี่นับอีกรอบเพื่อความชัวร์ หนึ่ง สอง
พี่ หนูนับมาแล้ว ยังไงก็ครบแน่นอนค่ะ หนูรีบค่ะ เร็วๆ ไม่ต้องนับค่ะ เอามาให้หนูเลย หนูจอดรถขวางทางอยู่นั่นน่ะ
อ๋อ โอเค โอเค 1,000 นะ นี่จ้ะ
ขอบคุณค่ะพี่
แค่นี้เนี่ยเหรอ 1,000 เฮ้ย ขาดอีกตั้ง 500 น้อง
สวยนะ
อุ๊ย พี่หมวย เจลยาตาวีมีแค่นี้เหรอ
อืม
ลูกค้าออนไลน์อยากได้ 10อ่ะ ขอได้ปะ
เออ เอาไปโลด ลูกค้าหน้าร้านเขาไม่ซื้อกันหรอก เอาไปเลย ไม่ต้องเกรงใจ กูแค่ประชดเอาของกูไปหมดเลย
เฮ้ย กระดาษราชีเหลือแค่ 5 อัน ลูกค้าออนไลน์สั่ง โสมองุ่นลูกค้าออนไลน์ก็สั่ง
เดี๋ยว อยากได้นะใช่ไหม เอาไปเลย เอาไปเลย ลูกค้าหน้าร้านไม่ต้องซื้อ ที่หลังบอกป้านกเราไม่ต้องสั่งไม่ขาย ขายไม่ดีหรอก ขายไม่ได้หรอก ขายได้แต่ออนไลน์
หน้าร้านขายไม่ได้เลยเหรอ โอเค งั้นเอาหมดนี่เลยละกัน เอาไปแพ็คหมดนี่เลยละกัน ไม่ต้องขายแล้วหน้าร้าน
<laughs> ดูดิขนาดกูประชดมาแล้วเนี่ย มันเอาของกูไปหมดเลย แล้วกูจะเอาไหนขาย
เมย์ทำคอนเทนต์กัน
ไม่
ทำไมอ่ะ
ส่งของผิด ไม่มีอารมณ์
พี่เมย์ทำคอนเทนต์กันเถอะ
ไม่เป็นไร เราเต้นสองคนก็ได้เนาะ
อู้นี่พี่
ไหนบอกไม่เต้นไง
มีที่จะทิ้งแล้วหรือไง นี่ป้ายราคาชอบกันจังเลยนะ เอามาแปะทิ้งไว้ตรงรถเข็นเนี่ย โอ้ยขยะไหม ทำไมยังไม่พากันเก็บเอาไปทิ้งอีก โอ้โห กองลังมันจะท่วมหัวเยอะทางเดินก็จะไม่มีนิวเอ้ยทำไมไม่ไปตามลุงสามล้อให้มาเอาไปขายเนี่ย ฮะใช่ โอ้ยนี่ตัวทำงาน CEO หรือเนี่ย โอ้ยทำไมไม่เก็บกันน้อยทำไมมันต้องมันรกขนาดนี้ พี่ ป้ามีอะไรจะบอก
วันนี้ป้านกเป็นอะไรคะ ดูไม่ค่อยสดชื่นเลยอะ
ป้าเหนื่อย แล้วป้าก็เบื่อ ที่จะพูดกับพวกเราซ้ำแล้วซ้ำอีกเรื่องเดิมๆซ้ำๆป้าตัดสินใจละ ป้าจะลาออก เฮ้ย ได้ยินไหมป้าบอกว่าป้าจะลาออก จะลาออกจริง ๆ นะนี่
อ๋อ ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวพวกนิวดูแลร้านแทนป้านกก็ได้
ค่ะ เดี๋ยวหนูช่วยพี่นิวดูแลก็ได้ค่ะป้านก
<laughs>
ไม่มีใครรักป้าเลย
โอ๊ยปวดท้อง
มะเหมี่ยวถุงไซส์เล็กหมดไปเอามาให้พี่หน่อย
อ๋อได้ค่ะ โอ๊ยนี่ค่ะถุง
Thank you จ้า
โอ๊ย
มะเหมี่ยวเอารองพื้นมาเติมหน่อยนะหมดแล้วเนี่ย
โอ๊ยค่ะค่ะ โอ๊ย โอ๊ย
พี่คะครีมตัวนี้มีอีกไหมคะอ๋อมะเหมี่ยวไปดูของให้ลูกค้าหน่อยสิ
อ๋อได้ค่ะ โอ๊ยปวดท้องไม่ไหวแล้ว
อ่ะมะเหมี่ยวไปนั่งอะไรอยู่นั่นเป็นอะไรน่ะ
หนูปวดท้องค่ะ
ปวดท้องปวดตั้งแต่เมื่อไหร่
ปวดตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ
แล้วทำไมไม่บอกไหวไหมกลับบ้านไหมไปหาหมอไหม
หนูไม่กล้าบอกไม่อยากกลับบ้านกลัวโดนหักเงิน
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกไปไปไปหาหมอหน้าซีดหมดแล้วนั่น
แต่ว่าหนูจะโดนหักเงินไหมคะ
ไม่หักหรอกไปหาหมอแล้วก็เอาใบรับรองแพทย์มานะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
<sighs> พรุ่งนี้จะเอามอเตอร์ไซค์มาทำงาน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ๊ยอะไรของแกเนี่ยแกเป็นอะไร
ตอนเนี้ยฝุ่น PM 2.5 มันเยอะมาก
เอาก็ช่วงนี้น้ำมันมันแพงอ่ะแกก็ต้องเข้าใจพี่หน่อยสิ
ระหว่างเงินกับสุขภาพจะเลือกอะไร
ฉันก็ต้องเลือกเงินสิคะฉันน่ะไม่อยากอดตุย แกเป็นอะไรเป็นอะไร